นี่เด้ตุอุติอิ ไปหาหมองตัดขาจ้า เว้ย อีหยังนี่ หกดอกนี่ก็พอแกงแล้ว สะออนแทะ ขออนุญาตตัดขาเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ซับนี่กำลังแบบ ยำนี่กรุบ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  มันสิคือเห็ดเผิ่งทามที่เฮยยายตาก็บ่เคยกินเห็ดเผิ่งทามพี่น้องค่ะ อยู่บ้านแถวบ้านบ่มีเห็ดเผิ่งทามค่ะ ตอนเก็บก็มีแต่เห็ดเผิ่งดำเห็ดเผิ่งละงองเห็ดเผิ่งเขาจังซี่เนาะค่ะเนาะ แต่สมัยพุ่นก็เลย แต่เห็ดเผิ่งทามบ่เคยกินอันนี้แบบ สิแซ่บสิเอ่อ จะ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 แซ่บกรอบๆค่ะ <laughs> จะแซ่บ สิแซ่บ โอ้ยภาษาไทยบ้านกาฬสินธุ์ถือสมถือสาเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะค่ะเด้อ ถือสมถือสาเถอะค่ะค้นยางป่า จักหนักกะตาจักตกหลุม ไม่ได้เพียบพร้อมทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ มีผู้หนึ่งเพิ่นว่า ถุงมือที่พอดีมือไม่มีเหรอว่าสั้นว่าใส่ถุงมือหลวมๆเห็ด หลุดหมดเสียดายอันไส้ฝรั่งเด้อค่ะ